สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay นะครับ จะมานะครับทดสอบในการใช้งานนะครับ ในตัวเจ้า iPad mini หก กับการใช้งานหน้าจอนะครับ ที่เป็นปัญหาที่หลายคนนะครับ เจอปัญหาจอย้วยหรือว่าจอเป็นเจลลี่ครับ หรือว่าจอเป็นคลื่นครับผมผมทำการทดสอบให้ดูนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ กับ iOS เวอร์ชันล่าสุดจะเป็นไงครับ กับปัญหาที่นี่นะครับผมจะแก้ได้ไหมนะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมใช้งานมาล่าสุดก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่โดยรวมที่ผมใช้งานมาก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมนะครับ แต่คนอื่นก็อาจจะไม่แน่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ดูนะครับ กับ refresh rate ต่างๆนะครับ ที่ผมทดสอบวันนี้ อันนี้ผมถ่ายด้วย refresh rate นะครับผม หกสิบ เฟรมนะครับ ต่อวินาทีนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับ ว่ามันจะย้วยไหม นี่ แต่ผมตอนนี้ผมมองด้วยสายตาเปล่าคือเห็นเลยครับ ผมว่ามันเป็นจอย้วยนะครับ หรือว่าจอเป็นเจลลี่นะครับ แน่นอนครับ ย้วยแน่นอนครับผม เห็นไหมครับ หากผมถ่ายแค่ หกสิบ เฟรมก็ยังเห็นนะครับผม นี่ ปึ๊บ ดูนะครับ เดี๋ยวผมไปลองเข้าไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ ให้ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ต้องเข้าบทความดูครับ อันนี้ข่าวก็ยังเป็นนะครับผมเห็นไหม วันนี้ผมดูข่าวธรรมดานะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมจะดูตัวหนังสือที่มันแบบตรงนะครับ เห็นไหมครับ ว่าหน้าจอนะครับผมมันเป็นจอย้วยจริงๆนะครับ ก็อัปเดตซอฟต์แวร์ไปก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรนะครับผม ก็เป็นเหมือนเดิมนะ นี่ ถ้าผมเอามาใช้งานในการทัชสกรีน พวกอันนี้ต่างๆก็ไม่มีปัญหาครับผม อันนี้ อันนี้ดูไม่ได้นะครับผม พวกนี้มันไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ถ้าเราเอาเป็นแนวตั้งนะครับผม ก็คือมีปัญหาแน่นอนครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาแนว นอนให้ดูนะครับ ว่ามีปัญหาไหม นี่ครับ ส่วนมากที่เจอครับ ก็ปัญหาแนวตั้งนะครับผม นี่ครับ ที่ผมเจอ นี่เลย เดี๋ยวผมจะลองเข้าไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผม ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าสังเกตเลยครับว่ามันเห็นเลยนะครับผม ปึ๊บ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ ต่อวินะครับ ผมบันทึกภาพวิดีโอนะครับเป็น slow motion หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับต่อวินาทีนะครับในการถ่ายครั้งนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าหน้าจอนะครับจะสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยครับ เพราะว่าหน้าจอจะเป็นย้วยๆนะครับ เป็นคลื่นครับ ใช้ในแนวนอนนะครับ จะสังเกตไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าใช้ iPad ในแนวตั้ง จะสังเกตได้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับ ตอนนี้เห็นไหมครับว่าผมทำการ slow motion ให้ดูนะครับ ในการปัดขึ้นแล้วก็ปัดลงนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนมากครับ กับการถ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมครับ เดี๋ยวผมจะทำการถ่ายนะครับ ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฟรมให้ดูนะครับ ทาง Apple บอกว่าเป็นปัญหาที่ปกตินะครับ เพราะว่าปัญหา mini หก เป็นเกือบๆทุกรุ่นครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับผม ตัวนี้ครับผมถ่ายที่ สองร้อยยี่สิบ เฟรมเลยนะครับ ให้ดู อันนี้ผมไม่ได้ปรับให้ slow motion มากนะครับ ผมปรับไปธรรมดา เห็นไหมครับว่าหากผมปรับแบบนี้ก็สังเกตได้อย่างชัดเจนมากๆเลยครับ ในการปรับนะครับผมเห็นไหม นี่ครับ จอมันแบบว่าเป็นคลื่นขนาดรูปภาพครับ ถ้าผมถ่ายด้วยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฟรม ก็ยังสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าตัวหนังสือเล็กมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวหนังสือพวกในเว็บไซต์ที่เป็นข่าว หรือว่าเว็บไซต์ที่เป็นตัวหนังสือที่ขนาดพอดีนะครับ ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับ กับปัญหาจอย้วยนะครับ ของ Apple นะครับผม นี่เลย จะเห็นได้ว่านะครับผมมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ แม้ว่าจะอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ จอย้วยนะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ทุกประการนะครับผม ก็อาจจะรอเป็น iPad mini เจ็ด หรือเปล่า อาจจะมีการแก้นะครับ เพราะว่าปัญหาอัตราส่วนของหน้าจอนะครับทาง Apple บอกว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แต่นะครับผมบางตัวอาจจะสังเกตไม่เห็นแต่ส่วนมากผมซื้อมา สอง ตัวแล้ว ผมก็เห็นทั้ง สอง ตัวนะครับ กับปัญหาจอย้วย หรือว่าจอเป็นเจลลี่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ